เสียดายเมื่อก่อนไม่มีตังค์ครับสะบัดหน้าตนละ 5-6 พันเองใช่ใช่พี่นะครับ อ๋อ <coughs> นะครับพี่ไปตามกลับบ้านได้พี่ได้นะครับถ้าถูกหวยมาจัดได้เลยพี่นะ นะครับ นี่ แต่ก่อนไม่แพงครับสะบัดหน้านะ 5-6 พันเนี่ยถือว่าราคาตลาดกลางนะ 6-7 พันนะครับถึงหมื่นนะครับหมื่นก็สุดๆแล้วนะครับพิมพ์นี้นะครับแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหยิ่งคนนิยมมากขึ้นยิ่งหายากนะตอนนี้ครับเนี่ยนะครับสะบัดหน้าเนี่ยนะใครก็อยากได้พี่นะครับเชื่อผมเนี่ย นะครับในวงการนี้ใครก็อยากได้สะบัดหน้ามันเป็นพิมพ์ที่สวยแล้วก็ลงตัวที่สุดแล้วนะครับไม่ใหญ่มากเกินไปไม่เทอะทะมากเกินไปนะครับ แล้วก็ได้สัดส่วนนะครับ นี่ครับสวัสดีครับพี่โจ้ครับสวัสดีนะครับนี้ผมเอามาส่องเล่นๆนะพี่นะมาพูดคุยกันนะ พูดถึงเรื่องงั่งเลยนะเรื่องงั่งในวงการนะครับผมใครเข้ามาแล้วฝากเคาะหน้าจอเข้าใจนะครับผมนะครับ เรื่องในวงการงั่งนะครับเป็นพิมพ์ที่คนชื่นชอบนะครับ ใครก็อยากได้ ถ้าผมก็ไม่รู้ทำไมนะมันมีเสน่ห์นะครับพิมพ์เขาเป็นพิมพ์ที่มีเสน่ห์ที่สุดแล้วนะครับพี่เนี่ยนะครับดูรูปร่างรูปทรงเขาดิอย่างพิมพ์อื่นก็เนี่ยผมจะให้ดูนะมันหน้าตามันไม่หล่อนะครับเนี่ยพูดเลยหน้าตาเขาไม่หล่อเหมือนสะบัดหน้านะครับถึงจะเป็นพิมพ์หายากก็ช่างนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยนะที่ผมได้มาวันนี้ ใครครับทรงสวยงามใช่ครับทรงสวยมากพี่โจนะแล้วนิ้วมือเขากระดกอย่างสวยนะครับไม่เหมือนองค์อื่นนะอย่างพิมพ์อื่นมันก็กระดกไปอีกแบบนึงนะครับ แล้วพิมพ์ที่ผมเล่นนะเนี่ยอย่างพิมพ์นี้นะเห็นไหมหน้าตาเขาก็ไม่ได้ หล่อนะครับหน้าตาเขาไม่ได้เหมือนเขาจะเรียกพิมพ์ อะไรอะหน้าเทพหน้ามงคลนะครับหน้าเขาเป็นหน้าที่มีมงคลนะครับนี่เห็นไหมยิ้มยิ้มนิดๆยิ้มหน่อยๆอันนี้จะเป็นเข่งขรึมนะครับพวกพิมพ์อาถรรพ์จะเข่งขรึมปากเบี้ยวๆนิดนึงนะครับคอเอียงๆนะครับอันนี้คือลักษณะของงั่งแล้วนะครับ แล้วเนี่ยมันได้สัดส่วนที่สุดแล้วถือว่าโอ้ในยุคนั้นนะช่างเขาทำได้ลงตัวนะครับผมสะบัดหน้าเนี่ยนะครับ ขนาดผูๆพังๆนะพี่นะสวัสดีพี่กิติชัยนะครับผมพี่กิติชัยเคนนะ หน้าตาท่านยิ้มสงบนิ่งดูสง่าครับใช่พี่แล้วเราได้ไปอ่ะนะครับ ใช้ได้แบบว่าเรื่องการค้าขายเจรจาพูดคุยนะครับผมจะรู้สึกว่าเวลาพูดออกไปอ่ะคนจะให้ความ เคารพนะครับแล้วก็ เชื่อถือเรานะครับใช่ไหมล่ะนะครับเนี่ย อันนี้คือในทางการใช้งานนะครับเนี่ยทำไมพวกที่เขาทำธุรกิจนะครับเนี่ยที่มาเช่ากับผมอ่ะนะครับเขาจะชอบพิมพ์สะบัดหน้ามีเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีอ่ะเขาจะเก็บเยอะๆเลยนะ นะครับยิ่งส่องยิ่งสวยครับพี่นี่ส่องไปอย่างเงี้ยครับเนื้อยิ่งจัดจ้านขึ้นนะครับยิ่งใช้ยิ่งสวยอ่ะนะครับ ยิ่งใช้ยิ่งมีเสน่ห์ในตัวเขานะเรื่องโลหะสำริดอีกนะครับ 15,000ไม่ได้พี่ไม่ได้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ได้นะครับองค์นี้ไม่ได้นะครับ <laughs> ถ้า 15,000มีคนซื้อผมแล้วพี่กิติชัยนะครับผมนะครับ 15,000ไม่ได้ครับผมยังไงผมก็ไม่ขายราคานี้นะครับ นั่งมองได้ทั้งวันครับผมก็ใช้พิมพ์นี้อยู่ขอท่านได้ทันใจ นี่ประสบการณ์พี่โจมาเล่าให้ผมฟังวันนั้นนะ ไปซื้อมีดได้ไหมล่ะพี่โจ พี่โจก็บนว่าขอให้ได้นะกลัวเขาขายก่อนเงี้ยพี่โจเขาก็ไปได้มาจริงๆนะมีดลูปอะพวกมีดลูปพี่โจก็เล่าให้ผมฟังก็บนกับพิมพ์นะพ่องั่งนะครับตั้งจิตอธิษฐานดีๆบางคนไม่เคยใช้เขายังไม่รู้ใช่ <coughs> ใช่ครับเขายังไม่รู้นะครับผม นะครับ <coughs> พิมพ์เล็กเนี่ยก็ใช่ว่าจะไม่ดีนะพิมพ์เล็กเนี่ยนะครับสวยๆอย่างเงี้ยเนี่ยพวกเนื้อโลหะที่มันถึงยุคจริงๆนะครับเนี่ยพวกงั่งที่เนื้อโลหะถึงยุคนะครับ ถึงยุคก็คือในยุคแรกๆที่เขามีการสร้างสำริดขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ สวยๆอย่างงี้นะองค์นี้ผมว่าเปิดราคาไว้ 1,500 นะพี่นะ 1,500 บาทรวมส่งยังไม่มีเจ้าของนะพิมพ์เล็กใช่ว่าจะไม่ดีนะครับขอให้มันแท้ผมแนะนำลูกค้าทุกคนนะ มีเยอะแล้วตัวเล็กนะพี่ <laughs> มีอีกก็ได้พี่กิติชัย 1,500 เองนะครับผมยิ่งไปเก็บสะสมของแท้ๆไว้อะต่อไปยิ่งดีนะครับผม <laughs> นี่หลังไมค์มาพี่หลังไมค์มา นี่สวยๆอันนี้ได้จากลุงอยู่ที่บุรีรัมย์อำเภอสตึกนะครับอำเภอสตึกนะครับผม เนี่ยอำเภอสตึกนะครับเนี่ยผมได้มาคู่กันแหละ ของมรดกตกทอดตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะลุงเขาบอกนะครับผม ก็ ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะเวลาผมวิดีโอคอลมันต้องมีหลักฐานนะพี่เวลาได้มาของเรามันต้องชัดเจนนะครับผมที่ไปที่มานะพูดคุยกับลูกคนที่เขานำมาขายเรานะ เราไม่ได้ว่าจะเอามาการันตีอะไรนะแต่ว่าเราขอรู้ที่มานะครับตอนนี้ ไม่บอกเรานะตอนนี้ไม่โอ้ยพี่ผมไปลงหน้าเฟซอะนะครับเนี่ย มีพี่คนหนึ่งอยู่เชียงใหม่เขาทักมาจองไว้แล้วนะครับองค์นี้นะครับผมมันก็เป็นพิมพ์หายากนะพญางั่งหน้าอกเหลี่ยมใหญ่เป็นพิมพ์โบราณอย่างเงี้ยนะครับ เนื้อจะจัดเงี้ยฐานบางๆไม่ได้ดูอ๋อองค์ซ้ายสวยจัดนะครับนี่เหรอพี่ซ้ายนี่เหรออันนี้ขวานะครับอันนี้ขวาอันนี้ซ้ายนะครับซ้ายนี่นะองค์เล็กนะพี่หนึ่งพิชิตมาร เนื้อสวยนะครับ นี่นะครับ พี่หนึ่งมาจัดไปเลยพี่ 1,500 หาในได้ครับคนอื่นเขาขาย 2-3 พันนู่นครับขวาอ๋อขวาเนี่ยสวย อันนี้ขวาครับขวานี่ครับขวาเนี่ย พญางั่งหน้าอกเหลี่ยมใหญ่นะครับ หายากพอสมควรนะพี่นะถ้าหลุดทักมานะโอ้ไม่หลุดหรอกพี่ เสียเจ้าของอู่รถจริงแท้ๆนะครับ ผมจะพูดให้ฟังถ้าพี่เขาไม่แอบตังเมียซื้อนะครับ พี่เขาจ่ายผมหมดในทีเดียวก็ได้ครับนะอันนี้แกแอบตังเมียซื้อเฉยพี่เขาเลยจองผมไว้ก่อน <laughs> นะครับ ราคาเท่าไหร่แกปิดผมไป 12,000 เองนะเนี่ย 12,000 ขอบคุณสำหรับการแชร์นะครับพี่ไก่ทองตะเภาแก้วนะครับผม โอ้ขอบคุณมากครับรีโพสต์ให้ด้วยแชร์ด้วยนะครับผมโอ้โหกราบขอบพระคุณมากพี่นะชื่นชอบสายล่างด้วยกันนะครับผม เราต้อง พูดคุยกันได้ครับนะ สำหรับคนที่เชื่อนะครับใครไม่เชื่อก็อย่าดูถูกนะครับของที่เรา ศรัทธานะครับ คุณก็มีของที่คุณศรัทธาเราก็มีของที่เราศรัทธานะครับถึงคุณจะบอกว่าต่ำก็ช่างนะครับแต่ว่าสำหรับเราแล้วเขาไม่ได้ต่ำอย่างที่คุณคิดนะครับ ดาบสองคมนะครับดาบสองคมก็เป็น สิ่งที่คุณแยกแยะได้อยู่แล้วสิ่งที่ดีกับไม่ดีนะครับ ถ้าสิ่งที่ดีนะครับคุณก็ทำไปนะครับผมถึงคุณจะมีเครื่องรางประเภทไอ้งั่งก็ช่างนะใช่ไหมล่ะเราเน้นใช้ในทางที่ดีคุ้มครองป้องกันตัวเรานะเป็นเสน่ห์ในการค้าขายอะไรประมาณนี้นะครับสวัสดีจานโจครับสวัสดีนะครับ เนี่ย มันไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วเป็นเครื่องรางโบราณที่คนโบราณเขาสร้างขึ้นมาให้เรานะครับผม นี่ส่องเนี่ยโคตรจัดจ้านนะครับเนื้อหามันมีถ้าเรามีงั่งแท้มาส่องนะพี่ ผมบอกเลยมันอะทั้งวันเนี่ยนะครับใหม่ๆอะผมส่องทุกวันนะผมอยากรู้ไงนะครับ อันเก๊ผมก็ส่องอันแท้ผมก็ส่องนะครับส่องเพื่อให้รู้เนื้อโลหะแค่นั้นนะครับ <laughs> ใช่ไหมล่ะ นะครับเราส่องเพื่อเปรียบเทียบนะพี่ สวัสดีพี่ทุกคนนะครับพูดคุยกันได้นะครับผม มาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวตอบแชทลูกค้าก่อนนะครับ ต่อไปอนาคตข้างหน้าจะหายากขึ้นเรื่อยๆโอ้เดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วพี่โจผมบอกให้ ยิ่ง หน้าแดงๆไอ้ขุนไปกิฟมาหรือเปล่าไม่ครับผมไปกวาดข้าวทั้งวันนะตากแดดมาพี่ตากแดดมาสวัสดีครับพี่พงษ์เมืองชุมพลครับ <coughs> ผมตากแดดครับวันนี้นะครับหน้าแดงๆหน้าผมมันแดงอยู่แล้วนะเดี๋ยวท่าทางผมมันเหมือนคนเมาอยู่ตลอดเวลาไงคนที่เห็นเขาคิดว่าผมเมานะ แต่ผมไม่ได้เมานะพี่ <laughs> มันเป็นอย่างนี้นะ <coughs> มันเป็นแบบสไตล์แบบนี้แล้วนะครับ นะครับ <coughs> สไตล์มันเป็นอย่างนี้นะครับมันไม่ได้เมาพี่ พิมพ์เล็กมีคนทักมาผมเปิด 1,500 เรียกฝาดแน่ๆ ฮ่าฮ่า แล้วก็ <laughs> มันเป็นของมันเองพี่โจผมเป็นมาตั้งแต่เด็กเลยนะ ลักษณะของผมอะบางคนก็คิดว่าเราเมาเลยเราไม่ได้มาสอบถามได้ไหมครับพอดี ไป ได้มาตนหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นพิมพ์อะไรครับนะครับได้พี่แต่ว่าผมไม่ได้รับเช็คนะครับผมบอกพิมพ์ให้ได้อยู่นะครับ พิมพ์อะไรผมบอกให้ได้อยู่นะลองส่งมาให้ผมดูได้นะครับลองส่งมาให้ผมดูได้นะครับ ผมก็รับเช็คเอ้ยผมไม่ได้รับเช็คว่าแท้หรือเก๊นะครับแต่ผม เนี่ย พี่เขามาอีกแล้ว <laughs> เนี่ย นะครับผม พี่ขุนพูดถึงงั่งตาแดงหน่อยครับนะครับ อ๋อได้พี่อ่องงั่งตาแดงนะครับตามประวัติการสร้างนะครับตามที่ผมศึกษามานะ ตาแดงเนี่ยเขาสร้างมาในถ้าเป็นตาแดงทองแดงเถื่อนนะพี่ จะอยู่ในยุค200ปีนะครับยุค200ปีนะครับ ถ้าเป็นพวกหน้าลิงนะครับพวกหน้าลิงนะครับจะอยู่ประมาณ150ปีถึง100ปีนะครับแล้วก็มียุค80ปีเขาเล่นกันอยู่นะแต่ว่าเขาไม่นิยมราคามันก็ไม่ได้สูงนะครับถ้าเป็นพวกหน้าลิงเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 4,500 5,000 ประมาณนี้นะที่เขาขายกันตอนนี้นะบางคนก็ขายเป็นหมื่นนะครับตาแดงหน้าลิงหลังยัน100ปีนะครับบางคนก็ขายเป็นหมื่นแล้วแต่พ่อค้านะครับของพวกนี้ไม่มีราคาตายตัวอยู่ที่ลูกค้าและพ่อค้าตกลงกันนะครับ และความสวยของโลหะที่เขาได้มานะครับถ้าเป็นทองแดงเถื่อนตอนนี้โอ้โหก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 15,000 นะ ถ้าราคาซื้อนะครับ เริ่มต้นนะ ครับเริ่มต้นนะอย่างผมไปซื้อมา องค์ที่ผมขายไปล่าสุดอะนะครับที่ผมปักหมุดไว้หน้าโปรไฟล์ผมนะ องค์นั้นผมซื้อมา 17,500 นะครับ 17,500 นะองค์นั้นนะ องค์นั้นผมซื้อมา 17,500 นะครับ นะครับ สอง เสน่ห์ดีไหมครับนะเรื่องเสน่ห์เหรอ โอ้อันนี้ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่าก็ ตาแดงเนี่ยมันมาด้านนี้อยู่แล้วนะกามคุณนะครับผมตาแดงนะครับกามคุณนะครับเป็นหลักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็มีนะบางองค์ก็แคล้วคลาดปลอดภัยยิงไม่ออกนะครับ สุดทุกขึ้นครับของพี่คุณ ใช่ใช่พี่สุดทุกชิ้น <laughs> ขอบคุณพี่โจ <coughs> ถ้าเล่นเนื้อหาที่ผมเล่นนะครับ ไม่มีใครบอกว่าไม่สวยนะครับเราดูเราก็เห็นเรารู้แล้วนะครับ เราดูเรารู้นะครับผม <coughs> เราดู